ที่นี่โคกสำราญ อ้ายไก่สิแม่นไผนะครับ ครับ เส้นทางที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับ เมื่อก่อนนี่เป็นทางสองเลนนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นสี่เลนครับ ระหว่างจังหวัดอุดรธานีครับ เส้นถนนทางหลวงที่ 222 ครับผม ทางหลวงนะครับ เป็นระหว่างเส้นทางนี้เขาจะเป็นเส้นทางหลักครับ จากอุดรธานีมุ่งตรงเข้าครับ จังหวัดบึงกาฬครับ ครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เศรษฐกิจครับ ในอีกต่อไปครับ จังหวัดบึงกาฬนี่เป็นจังหวัดแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะพัฒนาครับ พัฒนาเข้าสู่การพัฒนาครับ เส้นทางนี้เป็นจังได๋ครับ พันไร่คือตรงที่ว่าจากเศรษฐกิจยางพาราเนี่ยครับ เมื่อก่อนนี่ขายอยู่พุ้นเด้ครับ โอ้ย ท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งตอนนี้เขาเอาข้ามไปลาวครับ ซึ่งลาวห่างจากไอ้จีนก็ประมาณ 100 กิโลหรือ 200 กิโลครับ เพราะฉะนั้นแล้วเศรษฐกิจคงจะดีขึ้นในเร็วๆ เนี่ยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ในช่องที่นี่โคกสำราญ อ้ายไก่สิแม่นไผครับ ฝากกันด้วยครับ สวัสดีครับ